So once again, good afternoon and I would like to introduce you a little bit to two question right here. Okay, so the first question is uh, how do you feel about the opening of this first L'Oreal Paris shop in Thailand? So hi everyone, I feel very very proud of the launch of this uh, shopping shop. Uh in this uh, event boy, uh, it's the most evolved uh, shopping shop we have today like the most modern, showcasing all the innovations it's the biggest as well uh, event boy shop so make me like very proud i hope uh, that people will like it that we try the product and my it are absolutely amazing so uh, i'm feeling very proud uh, today so, uh, เหมือนกับรวบรวมนะทั้งในส่วนของสินค้าแล้วก็เมกาผลิตภัณฑ์ครบวงจรไว้ที่อีฟแนบอลที่เมกาบางนาแห่งนี้นะคะก็หวังว่าพื้ทุกคนจะมีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินกับการมาใช้มาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่นี่นะคะที่อีฟแนบอลเมกาบางนาแห่งนี้ค่ะ so the next question is that why do you choose to be a even more mega banana right here yeah but I thought we choose to h a t be Doing this shopping shop with boy because I mean they are surprising like all the latest innovation, like the most trendy products in the market. So I mean it makes a lot of sense for us, and they gave us as well like the, the possibility like to have this expression, which is like very modern and amazing. And then after this is like their biggest uh, shop today, in their biggest store. So we feel very privileged to be able to do it here. So uh, so now that that's very good, and uh, we choose this one like. A, เขาบอกว่าอีเวนต์บอเองนะคะซอริงๆก็ต้องขอบคุณอีเวนต์บอเองด้วยเขารู้สึกพรีเมียมแลวก็พเวเลมากเลยที่อีเวนต์บอได้ให้โอกาสนะคะเลือกปารีสได้มาเปิดช็อปในที่นี้นะคะแล้วก็เขาก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเปิดช็อปแข่งแรกในประเทศไทยแล้วก็เลือกที่นี่ะ อาโอเคเราก็ไปทางคุณผู้มนัทนะคะอยากสอบถามว่ารู้สึกยังไงที่ได้มาคอล l a b o r a t e เพื่อนการตก,กรอยออลรอยอัลไทยเบสส์ค่ะค่ะจริงๆต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยเราต้องอ o n g r a t u l a t น o n ค่ะกับรนนะะอยออลด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะที่เชื่อมั่นนะคะในอีฟนบอยเนาะที่เราเป็นก็เป็นน้ำบ๊วยบิวตี้โซนไคลเอด้วยนะคะจริงๆก็ต้องขอบพระคุณมากมากนะคะแล้วก็ เชื่อมั่นมากๆในศักยภาพนะคะแล้วก็ความแข็งแรงแข็งแกร่งของรอยัลด้วยนะคะที่แน่นอนว่าเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะต้องมีการเ,าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะในการช้อปปิ้งแล้วก็ให้ลูกค้านะคะของอีเวนบอยเองแล้วก็ลูกค้าของรอยัลเองนะคะช้อปปิ้งกันสนุกสนานมากขึ้นนะคะ she said that she b e l i e v e r o y a l can make it like um, prosperous and make it even bigger and e v e i g ก็เป็นเหมือนแบรนด์ใหญ่กับแบรนด์ใหญ่ที่มาเจอกันแล้วก็มาคัเครดร่วมกันดังนั้นแน่นอนว่าสร้างพลังแล้วก็ก้าวที่ยิ่งใหญ่ขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับลูกค้าโมลลพาเวสสุทธานค่ะเอาล่ะไปที่คำถามถัดไปค่ะสอบถามไปที่คุณเดี๋ยวนะคะอีนู่นนะคะคำถามนี้นะคะสอบถามคุณผู้บรรทัดกี่คำถามหนึ่งที่ทงในอนาคตค่ะระหว่างโมลล์แลกับดิสบลย ก็จริงๆต้องบอกว่าอีแฟนบอยเองกับรอยัลเองนะคะจริงๆเราเป็นพาร์ทเนอร์กันมาเนื่อนานมากๆนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ารอยัลก็เป็นพาร์ทเนอร์กับเราตั้งแต่อีแฟนบอยแบบเกิดมาเลยนะคะในมืออีแฟนบอยเลยก็จริงๆก็อยากชวนทุกคนนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันว่าจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆหรือว่ามีการคอลลาบ r a t เรชันแ p มเปญใดๆเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อให้ทุกคนสนุกสนานนะ to say that we have a very long-term collaboration all together. But in the next future, we so invite everyone to follow us and look forward to seeing our next collaboration in the future. แล้วก็ไปที่น้องมิชานเลยน้องมิชาร,รู้สึกยังไงบ้างในการมาร่วมงานเปิดตัว r อ y a l Paris Shop วันนี้ค่ะจริงๆก็ดีใจกับ Royal แล้วก็ e v e แอนด์ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นการคอลเลคช์ที่ที่ใหญ่มากจริงๆแล้วก็ลูกค้าทั้ง e v e แอนด์แล้วก็ Royal ค่ะสามารถมาแบบหาของระแระได้ที่นี่เยอะมากค่ะสามารถแบบมาเลือกได้แบบแคบจะทุกอย่างที่เป็นสกินแคร์แล้วก็เมคอัพส่รอยยลเลยรู้สึกดีใจมากๆที่ จะมีอีกช็อปหนึ่งให้ทุกคนได้มา explore p r o โปรดักต์ต่างค่ะต้องเลยค่ะอย่างที่น้อ์ชาได้บอกเลยนะใครอยากหาอะไรรว่าบกนี้เนี่ยจะหาเป็นเมคอัพจะหาเป็นผลิตภัณฑ์สีทำเล็บเมคอัพต่างๆหรือจะหาแม้กระทั่งสกินแคร์ในการดูแลผิวพรรณของเราก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะที่แบบว่าเลก้าบาร์นาแห่งนี้ค่ะไปต่อกันที่น้องเจมินายคือเรา r o ยัลเนี่ยเพิ่งจะเปิดตัว s p o k e เพรสเช่นะคะของรอยัลแคริบสคนล่าสุดก็คือน้องเจมินายนั่นเองคอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ พี่มีอย่างนึงอยากจะบอกคุณนายก็คือเป็นเวลาดูใช่ไหมว่าผละเดชพระารของรอยอ๋โดยชวัสดินแค่เนี่ยในการลบเลือนฟิลรอยแล้วก็จุดด่างดแต่ว่าเธอในความของกรมจะลบให้หายไปแต่ลือเท่าไหร่ไม่หายเลยโอ้โหพี่พยายามดีต้องเพงเลยนะดีมากเลยนะไอ้ติดตามเพลงน้องด้วยนะอ่ะโอเคถามจริงๆแล้วถามจริงๆริงละ ความรู้สึกค่ะแชร์ความรสึกหน่อยในการที่เราได้มาเป็นสปอตเพอร์เซอร์คนล่าสุดของรอยยองแฮร์รในวันนี้โอ,ดกกอ,อ,อ,อ้ดีใจมากครับก่อนอื่นขอบคุณรอยยองแฮร์ริสก่อนเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็น uh, สปอตเพลเซอร์นครบนะับไในทำงานร่วมกับรอยยองแฮร์ริสทำมาเรื่อยๆครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามผลงานอีกหลายๆผลงานที่จะเกิดขึ้นภายในปีนี้นะครับแล้วก็ในปีต่อไปนะครับเพราะว่าจะมีเยอะเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับก็ฝากรอยยองด้วยนะครับผม ากไว้ด้วยนี่คะ r o y a l of a r i e s นะคะพริเซนเตอร์ของเราทั้งสองคนก็ต้องบอกว่าเออขอโทษค่ะ p e r s o n ของเราทั้งสองคนนะคะถือเป็นคนที่ตรงกับ category ของ r o y a l Paris มากๆสื่อทุกอย่างที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็ลงตัวจริงๆโอเค the next questions I go to Mr. c o m e n and Dan are there any special surprises to offer to all the audience or the g u e s e s today Yeah, there will be a lot, a lot of surprise in u uh, in 2025. น o ร g มแอนพาร is เป็นเด i ะบิ๊กสติ้ a แบรนด a ในเดอะวอล์ดแล n เร e มีแฟนฟอร n ดและ u นซ์ฟอร n ด s ข้ามามากม c ยดังนั้น s ย่าลื e ติดตา e a ละคุณจะได n เห็นสิ i งที่น่าต a ่นเต้นที่จะม c จากนอร์มแอนพี i k ที่ก็ถามว่าในวันนี้มีอะไรที่เอามาเป็นเซอร์ไพรส์หกับบู้คขที่มาร่วมงานในวันนี้ไหมก็คุณคุณแมนเขาบอกนะครว่า รอดูเลยนะรออดใจรอกนะันนะคะว่าในปี2025เนี่ยรับรองเลยว่าอย่างเรารอบปารีสเนี่ยก็เป็นแบรนด์ใหญ่ระดับโลกดังนั้นเะนะีนะ่ยมีเรื่องของโปรโมชั่นเรื่องของการคอลเลคชั่นต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ยิ่งใหญ่ จบการอดใจรอเป็นอย่างแน่นอนเลยค่ะอ่าโอเคท้ายสุดค่ะเดี๋ยวให้ทั้งน้องนิชาน,นะคะแล้วก็จินนายฝากไว้นิดนึงฝากโรเลอแพรวิสเอาไว้ในออบอกออบใจมีฝากที่นิสส์มันกดด้วยขเขียนข่าวน้ารักน่ารักขเขียนข่าวดีๆนะคะให้เรเลอแพรวิสเลยค่ะแล้วก็ลงมือด้วยเอาไปลงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆฝากแท็กโรเลอแพรวิสให้ด้วยนะคะเอออ่ะเริ่มกันต่อเลย พี่พี่สื่อแล้วก็พี่พี่แฟนขลับแล้วก็ทุกทุกคนนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะช่วยกันกระจายข่าวหน่อยนะคะว่าตอนนี้รอยัลได้มาอยู่ ได้มาเปิดขอบที่อินสมบอยแล้วแล้วก็วววมีของที่อยากพบมากๆต่อไปนีคือไม่ต้องกังวลเรื่องตามหาของค่ะคือสามารถหาได้ง่ายมากขึ้นมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนใช้กันแชร์นะคะแล้วก็มา explore กันเยอะๆนะคะว่าโ r o ดักตแต่ละตัวของราย,ย่อมมีอะไรบ้างจะมาลองประมาเลือกมันก็จะมีหลหากหลายมากขึ้นฝากด้วยนะคะทุกคนมาลองใช้กันเยอะๆนะคะฝากแชร์กันด้วยนะคะกเซ็นเืให้น้องิขน่ค่ะไปต่อที่เจมน ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Royal es, รอยัลแพลนเตสที่มากเปิดตัวใหม่ที่อุลันบอยนะครับผมก็เออ่มีทุกอย่างครบจบในที่เดียวครับแล้วก็ใหญ่มากๆด้วยถ้าทุกคนไปดูข้างหลังนี่ก็คือสวยมากๆด้วยฝากทุกคนถ่ายรูปอะไรกันด้วยนะลงลงเออ่สตอรี่ลงโซเชียลอะไรแล้วก็เออ่ฝากรอยัลด้วยครับผมดีเจเอลที่เจอทุกคนในวันนี้ครับหวังว่าทุกคนจะเออ่ชอบเออ่ในตัวโปรดักต์แล้วก็ไปโด่งาึ้นมาทุกคน,นครับผมนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะก็ขอขอบพระคุณที่ได้หานะะคจากเนื้อ Paris จากทั้ง Event Boy นะคะแล้วก็คอลเลคชั่นของเราทั้งของค้าต้องเจนนีนฮายแล้วก็น้องนิชาด้วยนิชาความรู้สึกวันนี้นะคะเปิดมานนวันนี้มาร่วมเปิดตัวค่ะช็อปอินเทอรของ Royal ในอ Event Boy ให้กับนางสาะจ๋าเป็นยังไงบ้างพอได้มองตัวมันส้มได้เห็นเราเป็นยังไงอะางเงีก็ช็อตสวดมากแล้วก็ของเยอะมากทั้งสกินแคร์แล้วก็เมคอัพแบบ มีทุกอย่างนะคะแล้วก็มีหลายๆโปรดักให้เราแบบได้มาลองสีมาลองเฉดะไรนะคะสกินแคร์ก็ทุกคนสามารถมาลองได้เลยว่าเนื้อแบบไหนหรือว่าตัวไหนที่ที่เหมาะกับแต่ละคนตัวสไ่ม์ก็มีครบสกินแคร์โคลโคลค่ะโคลพุนทุกอย่างมเม<ล>ก้าก็คือมีแทบทุกอย่างเลยค่ะจริงๆทุกอย่างเลยค่ะทุกเฉดสีเลยมาดูที่นี่ได้เลย อย่างความพิเศษจะมีสีที่ชอบมียังไงยังไงบ้างที่ชอบมีอะไรมั้ยตอนที่เราชอบชอบอะไรเนี่ยพอดีสั้นทุกอย่างชอบตั้งแต่ทำว่านโรเลอโลค่ะคอคือท่ะี่กชอบตรงที่มีของให้เลือกเยอะเนี่ยค่ะเพราะว่าอย่างบางทีเราไปแบบไปแล้วแบบเอ้ยตรงนี้ไม่มีสีนี้ให้ลองตรงนั้นไม่มีแบบนี แต่ว่าตอนนี้คือรวมทุกอย่างมาอยู่ที่นี่แบบครบจบในที่เดียวมาย่างความพิ่ศษอะไรอยู่ที่นี่แรอยู่ที่นี่ด้วยคือไม่ต้องวิ่งเป็นตามหาก็วิ่งเข้าอีเวนต์บอยมาที่ชมรปรอยัลได้เลยค่ะเออความพิเศษก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยแนะนำอะไรนีดด้วยใช่ไหมคะที่จค่ะก็สามารถปรึกษาที่แบบที่อยู่ที่ชมได้เลยว่าแบบเอ้ยเรามีปัญหาคือแบบนี้เราใช้แค่ตัวงไหนดีเรา วันนี้เราจะใช้เฉดไหนดีอะไรนะคะสามารถเข้ามาได้เลยค่ะไม่ฝากเลยครับค่ะก็ฝากด้วยนะคะกับช็อปอินช็อปของรอยัลในอิตาลีของอเมริกาบานานะคะก็เป็นช็อปที่มีโปรดักต์ครบครวนทุกอย่างให้ทุกคนได้มาลอง explore กันนะคะมาที่งานวนี้นะคะรอดชอบรอยัลปารีสเป็นไงบ้างคนแรกเป็นยังไงบ้างอุ้ยดีใจว่าดีใจมากตื่นเต้นมากแล้วก็ภูมิใจ ภูมิใจในชั้นดูของผมมากรู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ขอบคุณลอเรลแพร์ริ Paris, ครับที่เมมอบโอกาสอันดีงามนี้ให้กับผม,มครับผมจะทำให้เต็มที่นะครับเาาราจะตามผลงานได้เลยมีเยอะมากมายแน,น่นอนปีนี้แล้วก็อีกอีกปีถัดไปนี่คือเราล็อกปีถัดไปอะไรไปแล้วเหรอผมล็อกไว้ของผมเองอ๋อล็อกเอออะไรอากความพิเศษช็อปที่นี่ไปไหนบ้างครับทีเมครับช็อปที่นี่เหรอเป็ช็อปที่แรกเลยที่อยู่ในของลอเรลแพร์ริสชีอยู่แล้ ก็ปกติจะเป็นล็อกๆใช่ไหมชอบเลยนี่ใหญ่มากแล้วก็มีแบบโคสกินแคร์นู่นนี่เมคอัพนู่นนี่ก็สามารถจับจองได้นะครับเยอะแยะมากมายเลยครับมีอะไรเช่ปไบราดมีอะไรที่คุณว้าวคุณว้าวคุณช็อปว้าวเหรออ่าผมเห็นมาหมดแล้วว่ะสิแนะนำให้เราดื่มเยอะไงแบบสวยด้วยมีเห็นหน้าตัวเองด้วยมีหน้าผิอยู่ด้วยแบบเก่งอยู่เวลาจะมีไง มันก็จะขื่อเล็กนิดนึงถ้าพาคนอื่นมาช็อปหรือว่าถ้าพาเพื่อนๆมาช็อปอะไรเงี้ยบอกดูสิไข่น่าหลอนจังมันก็คือแต่ดีใจเพื่อนๆไวเยอะด้วยนะแต่ายาเพื่อนๆไวเยอะเพื่อนผมใช้อยู่แล้วครับโอ้โหใครอยู่ใครอยู่เป็นคนไทยนะโดนเนอก็ดีเดินตามผมนไครับมีไอเทมไหนอยากแนะนำหรือว่าอยาก ไหเวลาเลือกไอเทมไหนเลยอยากแนะนำตัวเนี้ยไอเทมไหนปกติอ่ะถ้าถ้าทุกวันเลยนะผมใช้ทุกวันเลยเป็นเซรั่มของใช้ลอรีอัลคุชชั่นอันใหม่นะครับอินฟัลเลอรนะครับใช้สามสองศูนย์นะผมใช้แล้วจะหล่อดมเลยนะถ้าผู้ชายใช้ก็หล่อครับผู้หญิงใช้ก็สวยครับใครใช้ก็ดูดีสร้าจริงให้ฝากหน่อยชอบได้เลยครับฝาก ใครที่ผ่านมาแถวนี้หรือว่าใครที่ยังไม่ผ่านมาแถวนี้แล้วอยากรู้ไปยังไงนะครับ <c oughs> ก็มาดูได้นะครับในอี่เป็นบอยนะครับจะมีลอรีอัลแพลนชอปนะครับก็มีทุกอย่างที่คุณจะตามหาได้แนวนะครับผมก็ดีมากๆแล้วก็ลิสปสติกกินแคร์มิกอัพรุ่นนี้มีหมด,ดเ็้าค่ะทุกคนด้วยครับาาผู้ชายก็เข้ามาได้ก็มาได้นอผู้ชายก็เข้ามาได้มีหน้าผมต้อนรับอ,อยู่